กรมได้เปิดใช้งานระบบจดทะเบียนนิติบุคคลดิจิทัล DBD BizRegist นะครับเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัดเนี่ยสามารถทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากๆนะครับและไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะใช้งานระบบไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราได้มีการจัดทำคลิปสอนใช้งานระบบนะครับตั้งแต่การสมัครสมาชิกยืนยันตัวตนรวมไปถึงสอนจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัดเนี่ยโดยละเอียดนะครับเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆของกรมนะครับอาทิเช่นเว็บไซต์ DBDBizRegist นะครับหรือช่องทาง YouTube นะครับซึ่งถ้าหากใครได้ดูแล้วเนี่ยครับรับรองได้ว่ามันจะช่วยให้การจดทะเบียนของท่านเนี่ยสะดวกและรวดเร็วกว่าเดิมมากๆนะครับแถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนอกจากจะมีสื่อประชาสัมพันธ์แล้วนะครับเรายังมีคู่มือแนะนำการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทและกระบวนการอื่นๆนะครับไว้คอยให้บริการเผื่อท่านใดติดขัดปัญหาในขั้นตอนไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์ DBDBizRegist นะครับรวมไปถึงกรมยังมุ่งเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่ผู้ประกอบการนะครับในการใช้งานระบบจดทะเบียน DBDBizRegist นะครับโดยได้มีการจัดบรรยายการสอนใช้งานระบบตลอดทั้งกระบวนการเลยนะครับตั้งแต่การจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัดอย่างน้อยเนี่ยเดือนละสองครั้งนะครับผ่านช่องทาง Zoom นะครับหรือ Facebook Live กองทะเบียนธุรกิจนั่นเองครับซึ่งมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่เชื่อว่ามันสะดวกและรวดเร็วขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
จะเข้าระบบแบบว่องไวรวดเร็วนะเราจะใช้ไทยดีนะครับเราก็กดตรงนี้เลยเข้าสู่ระบบกับสมัครสมาชิกผ่าน Digital ไอ ดี กดไทยดีตรงนี้ขึ้นมาเขาจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เราสแกนเราก็เปิดแอปพลิเคชันไทยดีในมือถือเราฮะเปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็สแกนเข้าไปข้อมูลทุกอย่างที่เรากรอกครับมันจะขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะเราก็ไปรัวๆเลยดำเนินการต่อข้อมูลทุกอย่างฮะพอเรียบร้อยมันจะมาที่ระบุข้อมูลการลงทะเบียนผู้ใช้งานต่างๆนะครับก็เช็คข้อมูลตรงนี้อีกทีถ้าถูกต้องทุกอย่างก็กดปุ่มนี้ครับดำเนินการต่อได้เลยครับผมเขาจะส่ง PIN code ไปที่อีเมลนะครับพี่น้องก็ใส่เข้าไปยืนยัน PIN code เรียบร้อยนะไปมันข้อมูลทุกอย่างสำเร็จนะครับเราอยากจดทะเบียนนิติบุคคลจดได้เลยไหมคำตอบคือจดได้เลยนี่ไงเขาบอกเลยเข้าสู่ระบบได้เลยพอคลิกเข้าสู่ระบบปั๊บก็เข้ามาที่หน้านี้ฮะขอจดทะเบียนเลยเริ่มต้นเราก็จะตั้งบริษัทแบบง่ายต้องไปเมนูนี้ฮะจดหนังสือบริคณห์สนธิพร้อมจัดตั้งบริษัทเราเริ่มจากการระบุข้อมูลบริษัทก่อนนะครับชื่อบริษัทกตาประทับนะครับบริษัทมีการจองชื่อหรือเปล่าซึ่งเคสนี้จะเลือกยังไม่จองชื่อนะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มนี้ดำเนินการต่อนะครับพอดำเนินการต่อเสร็จเนี่ยฮะมันจะมาตรงนี้เลยครับก็คือมาที่ step ต่อมาคือมีตราประทับของบริษัทหรือเปล่านะครับในการใช้งานจริงก็คือเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องมีแล้วถ้ามันไม่ได้แบบต้องกำหนดอำนาจกำหนดหน้าที่อะไรชัดเจนเนี่ยแนะนำว่าเลือกไม่มีน่าจะง่ายกว่าทั่วไปหลังๆบริษัทก็เลยไม่จำเป็นต้องมีตราประทับอย่างอันนี้เราออกแบบง่ายก็คือเลือกไม่มีแล้วก็มาดำเนินการต่อครับทีนี้ดำเนินการต่อทุนเท่าไหร่ซึ่งกรณีนี้จะจดทุนเท่าไหร่ก็ได้นะครับทุนสักล้านหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งแสน หุ้นหุ้นละสิบ บาทแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับกรอกเข้าไปได้เลยครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาดำเนินการต่อตรงนี้นะครับเข้าไปที่ดำเนินการต่อปั๊บตรงนี้ให้กรอกข้อมูลที่ตั้งนะต่างๆเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ step ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของผู้เริ่มก่อการนะครับอ่ะความว่าผู้เริ่มก่อการคือคนเริ่มจัดตั้งบริษัทเนี่ยต้องมีอย่างน้อยสองคนเนาะทุกอย่างเรียบร้อยก็จะขึ้นรายชื่อผู้เริ่มก่อการก็ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเราก็ดำเนินการต่อไปได้เลยครับทีนี้ผู้เริ่มก่อการเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะมีผู้ถือหุ้นด้วยนะครับซึ่งผู้เริ่มก่อการเนี่ยมันมีสองคนขั้นต่ำแต่ผู้ถือหุ้นเนี่ยถามว่ามีมากกว่านั้นได้ไหมก็สามารถมีมากกว่านั้นได้นะครับโดยการเพิ่มรายชื่อผู้ถือหุ้นเข้าไป นะกรอกจำนวนหุ้นกรอกจำนวนเงินที่ชำระนะครับเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยก็จะบอกว่ามีหุ้นกี่หุ้นนะชำระแล้วเต็มจำนวนหรือเปล่านะครับซึ่งเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มนี้ครับดำเนินการต่อได้เลยครับสิ่งที่ต้องกำหนดต่อคือเป็นกรรมการนะครับคร่าวๆคือกรรมการจะเป็นได้ทั้งผู้ถือหุ้น หรือไม่เป็นผู้ถือหุ้นก็ได้ดังนั้นอย่างเคสนี้อาจจะเลือกคนเดียวอ่ะก็บันทึกรายชื่อเป็นแบบนี้นะครับกรรมการเป็นใครนะครับอำนาจกรรมการทำอะไรได้นะกรรมการหนึ่งคนลงลายมือชื่อแบบนี้ก็ได้หรือจะระบุชื่อไปเลยว่าอันเนี้ยให้คุณถนอมลงลายมือชื่อก็สามารถทำได้นะครับโอเคเสร็จแล้วก็ไปต่อได้เลยครับเลือกกรรมการเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเลือกวัตถุประสงค์ของบริษัทนะครับถ้าเกิดธุรกิจเราเป็นธุรกิจทั่วไปนะครับให้เลือกตรงนี้ครับไม่ใช่ธุรกิจพิเศษพอเลือกไม่ใช่ธุรกิจพิเศษเสร็จเรียบร้อยเนี่ยวัตถุประสงค์จะขึ้นมานะครับเราก็จะมีวัตถุประสงค์สำเร็จรูปให้ใช้จากนั้นถ้าเกิดวัตถุประสงค์ยังไม่ครบเราสามารถทำอะไรได้เราสามารถเพิ่มวัตถุประสงค์เองได้นะครับก็กดตรงนี้เข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้นะถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็ดำเนินการต่อหลังจากนั้นให้เลือกรหัสธุรกิจนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะแล้วก็ดูว่าอันไหนมันเข้าข่ายโอเคทั้งหมดเรียบร้อยก็ดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยครับเลือกดำเนินการต่อเสร็จแล้วครับบริษัทเนี่ยมีข้อบังคับหรือเปล่านะครับถ้ามีข้อบังคับเป็นพิเศษให้เลือกตรงนี้มีข้อบังคับแล้วครับหรือว่าจะเลือกแบบไม่มีข้อบังคับก็ได้นะครับซึ่งการเลือกธุรกิจแบบไม่มีข้อบังคับบริษัทเนี่ยมันจะมีคำขึ้นมาก็คือใช้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เป็นข้อบังคับของบริษัทก็คือยึดตามกฎหมายเป็นหลักสมมติใครมีหรือไม่มีก็ตามนะครับเราก็ดำเนินการต่อได้เลยครับมาที่ดำเนินการต่อตรงนี้นะครับเราก็จะมีข้อมูลการประชุมเนาะว่าเรามีการประชุมวันไหนนะครับเพื่อการจัดตั้งบริษัทนะครับ ดำเนินการต่อนะครับอันนี้มีคำถามต่อว่ารายการอื่นจะมีแจ้งอะไรไหมนะครับที่ต้องให้ประชาชนทราบนะครับถ้ามีก็ระบุนะซึ่งโดยทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรต้องแจ้งนะครับแล้วก็บันทึกคำขอจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอยากจะจดพร้อมกับจดแวตหรือเปล่าถ้าต้องการก็เลือกต้องการเลยนะครับแจ้งความประสงค์ครับสุดท้ายก็จะมาที่เมนูสรุปข้อมูลทั้งหมดนะคนขอจดทะเบียนคือคนนี้นะกรรมการหนึ่งคนนะเขาก็จะมาทวนให้เราดูนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มาเช็คทุกอย่างก็จะมีหน้าตาเอกสารทุกอย่างให้เรามาตรวจสอบนะครับซึ่งเราก็อ่านข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะทุกอย่างเรียบร้อยปั๊บนะครับเช็คทุกอย่างให้ดีอีกทีนึงแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้าได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วแล้วก็ดำเนินการยื่นคำขอทุกอย่างเรียบร้อยนะก็กดปุ่มตกลงครับผมแล้วก็นี่ยื่นคำขอจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้คำขอถูกตรวจสอบเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าสถานะถูกย้ายจากตรงนี้นะครับคำขอรอตรวจสอบมาเป็นคำขอตรวจสอบผ่านแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้พอผ่านเรียบร้อยเนี่ยยังไงต่อนะครับเขาก็จะมีเมนูให้คลิกบอกว่าขั้นตอนถัดไปอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากดขั้นตอนถัดไปนะครับขั้นตอนถัดไปมีสามช่องทางนะครับพี่หนอมแนะนำช่องทางยื่นจดทะเบียนออนไลน์นะครับก็เลือกอันนี้เลยนะครับพอเลือกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะต้องทำสิ่งสำคัญมากๆครับคือการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับอ่าตรงนี้นะครับกดเข้าไปลงนะฮะลายมือชื่อเราสามารถลงลายมือชื่อได้หลายแบบนะครับถ้าเกิดนะต้องบอกแบบนี้ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ลงทะเบียนผ่านไทยดีตรงนี้จะง่ายเลยเห็นไหมเราจะสามารถลงลายมือชื่อตัวเองผ่านระบบไทยดีได้เลยนะครับอันนี้เป็นของพี่หนอมเองนะฮะลงไทยดีมาก็กดไทยดีตรงนี้นะครับเราจะลงลายมือชื่อดูไปครับเรียบร้อยนี่ลงลายมือชื่อสำเร็จเรียบร้อยนะคุณถนอมเรียบร้อยนะก็จะขึ้นว่าลงลายมือชื่อแล้วอ่ะส่วนอีกคนนึงครับก็วิธีการเดียวกันนะครับก็มาลงลายมือชื่อเหมือนกันนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปครับเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้นะครับชำระเงินนะครับเขาจะขึ้นสถานะเป็นแบบนี้ฮะรอชำระเงินแล้วเราก็คลิกตรงนี้ครับชำระค่าธรรมเนียมครับเมื่อคลิกที่ปุ่มชำระเงินเมื่อกี้นะครับมันก็จะเข้าสู่หน้า การชำระเงินนะครับซึ่งตอนชำระเงินเนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถขอรับรองสำเนาเอกสารได้ด้วยนะครับจากนั้นก็จะมีสรุปรายการค่าธรรมเนียมขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มากดตรงนี้ครับยืนยันการทำรายการครับผมเมื่อกดปุ่มยืนยันการทำรายการนะครับก็จะเลือกวิธีการชำระเงินได้นะครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับมันก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะครับก็คือรับจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เป็นเครื่องหมายจดทะเบียนสำเร็จเราสามารถนี่คลิกเพื่อที่จะปริ้นเอกสารต่างๆขึ้นมาได้นะครับเอกสารทั้งหมดนะครับเราก็สามารถพิมพ์ได้หมดนะครับใบเสร็จรับเงินหนังสือรับรองสำเนาต่างๆนะครับก็จะมีเอกสารตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับก็สามารถกดดูแต่ละอันได้นะครับข้อมูลต่างๆนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาตามหน้านี้นะครับซึ่งก็ถือว่ารวดเร็วเรียบร้อยนะฮะทุกอย่างเสร็จสิ้นเป็นอันจบพิธีนะครับ